มานั่ง รับเรื่องราวถ้ากลไกมันเป็นอุปสรรคนะครับปัญหาของราษฎรนั้นไม่มีวันจะแก้ไขได้ ปัญหาก็คือว่าเราจะทำใจได้เหมือนกับวันนี้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าเราบอกว่าเอาวางหลักนี้นี่เป็นหัวข้อหนึ่งที่ต้องปฏิรูปยกเครื่องประเทศไทย วางกันเลยครับว่าต่อไปนี้ใครมาเป็นรัฐบาล โยกย้ายข้าราชการถือว่าเป็นสิทธิ์ซึ่งความจริงก็เป็นสิทธิ์แต่บังเอิญว่าประเทศไทยมีอำนาจที่สี่คือองค์กรอิสระเกิดขึ้นมา นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีย้ายข้าราชการระดับ41คนหนึ่งเนี่ยนะครับมีอันพ้นไปทั้งครม.เนี่ย นะครับแต่ว่าเอาละพอมาเปลี่ยนแปลง ย้ายใครไม่มีปัญหาอะไร ดังนั้นเนี่ยนะครับซึ่งผมเองก็เห็นว่า ปัจจุบันนะถูกแล้วเรื่องการโยกย้าย และต้องการให้เป็นมาตรฐานต่อไปว่า อำนาจของคณะรัฐมนตรีต้องย้ายใครก็ได้ และไม่มีปัญหาอะไร นะครับไม่มีองค์กรใดๆไปดำเนินการจัดการ ผมเชื่อว่านี่ก็เป็นประโยชน์ขั้นสูงสุด และถ้าเราวางกติกากันไว้อย่างนี้นั้นเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าประชาชนจะรับผลประโยชน์กันอย่างมากมาย ถามว่าจะทำให้ข้าราชการเลือกข้างก็เลือกกันอยู่แล้ว นะครับนี่ก็ชัดเจน และถามว่าไอ้ข้าราชการอีกซีกหนึ่งทำยังไง ถ้าเราทำกันจนว่าเดินตามแนวทางอันนี้ แบบสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะเขาก็อยู่กันได้ นะครับเวลาฝ่ายนี้ขึ้นอีกฝ่ายหนึ่งก็รอไปทำหน้าที่ แล้วก็ไม่เป็นปัญหาอะไรกันนะครับก็มีหน้าที่ดำเนินการเป็นข้าราชการ ตามปกติ นะครับแต่ว่าตำแหน่งที่มีความสำคัญที่เกี่ยวข้องนะครับกับรัฐบาลใหม่ซึ่งเขาเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลเปลี่ยนแปลงพรรคการเมืองที่มากันแล้วนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเขาต้องการคนของตัวเองมาบริหารเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพเข้าใจกันทุกฝ่ายกันแบบนี้นั้นและก็ไม่ไปรังแกข้าราชการฝ่ายตรงกันข้ามเขาก็อยู่นะครับเป็นรูปแบบเลยว่าคนไหนนี่นะครับตำแหน่งนี้จะต้องหลุดไปตรงไหนประมาณไหนกันอย่างไรเนี่ยนะ เอากันอย่างนี้ตรงไปตรงมา และทุกคนก็รู้กัน คือหมายความว่าเลือกตั้งแพ้เนี่ย นะครับทำใจเลยอีกสิ่งหนึ่งก็เตรียมตัวเข้ามาไม่มีใครตีโพยตีพายไม่มีใครไปร้องเรียนรู้ที่อยู่ใหม่เลย ว่าตัวเองจะต้องไปอยู่ตรงไหนกันอย่างไร ปัญหาว่าเราจะทำใจกันได้ไหมประเทศไทย ถ้าเราทำกันอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าหลักการบริหารของชาติบ้านเมืองก็ยอมรับ นะครับว่าความจริงควรจะเป็นเช่นนั้น นะครับไม่ใช่ว่า ไม่ยึดหลักพวกพ้อง ในโลกความเป็นจริงนะครับไม่ว่าจะมาจากการเลือกตั้งแต่งตั้งเหมือนกันหมดแล้วครับว่าใครกันไม่ได้แล้วครับมีพวกกันทั้งนั้นแหละ แต่ว่าเราไม่ยอมรับความจริง เหมือนกับหวยใต้ดินบนดินน่ะ ใครลองบอกมาสิครับว่า เวลานี้เนี่ยนะครับเมื่อยกเลิกหวยบนดินเนี่ย มีหวยใต้ดินหรือเปล่า ในโลกแห่งความเป็นจริงผมก็บอกประเทศไทย นะครับแทบจะทุกอนูขุมขน มีที่ขายหวยใต้ดินหมด และทำไมเนี่ยนะครับ ทำไมทุกคนยอมไม่เกิดขึ้นได้ เอาหวยมาบนดินบอกว่ามีปัญหา ก็กลับไปมุดใต้ดินก่อน สมัยที่เอาหวยขึ้นมาบนดินเนี่ยนะครับ รัฐอยู่ดีๆมีเงินได้ปีเป็นหมื่นล้าน แต่พอมุดอยู่ใต้ดินไม่ใช่ว่ามันหายไปเลยมันไม่มีหวยแล้ว ก็ไปอยู่ในมือผู้มีอิทธิพลเหมือนเดิม ตอนมาอยู่บนดินเนี่ยนะครับ อย่างน้อยที่สุด เขาก็ใช้เงินเพียงแค่สองทางเท่านั้น ทางหนึ่งคือให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ว่าไม่ต้องไปรับเงินจากสวยไอ้พ่อค้าหวยใต้ดิน เอาเงินสุจริตไปทำนะครับให้เงินโรงพักเพราะว่าตำรวจเป็นอาชีพที่มีความยากลำบาก นะครับจะต้องซื้อเครื่องพิมพ์ดีดเองสมัยก่อนแต่นี้ใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ต้องซื้อเองซื้อกระดาษเองบางแห่งก็ซื้อโต๊ะทำงานเองบางแห่งย้ายไปก็ต้องพาแอร์ไปด้วย นะครับแอร์ที่ว่าไม่ใช่แอร์โฮสเตสนะครับแอร์เครื่องอะ ย้ายก็ต้องเก็บแอร์กันไป นี่ในโลกความเป็นจริงเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นนะครับเงินก้อนนี้เขาส่งไปทุกโรงพัก อีกก้อนหนึ่งคือให้ทุนการศึกษา ทุนการศึกษาที่ว่าที่มีความสำคัญที่สุดก็คือว่าเอาเด็กไทยส่งไปเรียนทั่วโลก คือเวลานี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทุนรัฐ ไม่ว่าจะเป็นทุนเองเนี่ยนะครับ คนไทยก็จะเลือกเรียนไม่กี่ประเทศหรอก ทั้งที่ทั่วโลกเนี่ยนะครับกว่า200ประเทศ แต่หลักการของ นะครับทุนที่มาจากหวยบนดินนั้นเขาส่งไปทั่วโลก ซึ่งในอนาคตอีก5 ปี 10 ปี 20 ปีนั้น ซึ่งทุกปีเนี่ยนะครับ จะมีคนไทยนะครับอยู่ ทั้งโลก แทนที่ว่าเราบอกว่าเราก็มีทูตกันอยู่แล้ว นะครับ บางประเทศก็ดูแลประเทศอื่นๆข้างๆด้วย แต่ว่าการจัดความสัมพันธ์ตั้งแต่เด็กเนี่ยนะครับ จนกระทั่ง จบมหาลัยตรีโทเอกเนี่ยนะครับมีความสัมพันธ์คนในรุ่นวันหนึ่งเขาไปเป็นผู้นำประเทศนั้นเป็นข้าราชการในประเทศนั้นนะครับเป็นนักธุรกิจในประเทศนั้น ประเทศไทยนี่นะครับเราก็มีโลกกว้างเลย ว่านักเรียนทุนของเราเนี่ยนะครับทั้งโลกนะครับเช่นว่าไปเจรจาขายข้าวเนี่ย แทนที่ว่าเราจะขายไม่กี่ประเทศแต่เราสามารถเนี่ยนะครับมีคนของเรารู้จักกับผู้นำนั้นเรียนรุ่นเดียวกันนักธุรกิจที่นั่นก็ห้องเดียวกันมีความสัมพันธ์กันที่ดี มันไม่ใช่ทุกอย่างมันจะเป็นทางการอะไรกันได้หมด ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยนะครับทั้งที่เป็นทางการและมีความเป็นส่วนตัวนั้นมันต้องมีความเป็นคู่กันอยู่ในการจัดความสำคัญ ผมเองก็เสียดายเหมือนกันนะครับว่า อยู่ดีๆเงินหมื่นล้านขึ้นมาบนดินแล้ว นะครับให้กับโรงพักตำรวจก็มีเกียรติยศ เด็กนะครับเด็กไทย ก็ได้มีทุนไปเรียนทั่วโลก และที่สำคัญที่สุดก็คือวันข้างหน้านี้นะครับประเทศไทยจะได้ประโยชน์มหาศาลเป็นการลงทุนที่มีคุณค่าที่สุดแต่ปรากฏว่าเมื่อหวยมุดลงไปใต้ดินต่อเงินก็ไปตกยังมือผู้มีอิทธิพลเหมือนเดิม และเวลานี้เนี่ยนะครับใครตอบได้บ้างว่าหวยไม่มีผมยังกระซ้าวเลยว่า ประเทศไทยหวยใต้ดินเนี่ยซื้อไม่ได้อยู่สองที่คือบนเสาธงกับบนเสาไฟ ที่เหลือซื้อได้ทุกแห่งครับ แต่เราเนี่ยนะครับมันถูกสอนว่าเกลียดปลาไหลกินน้ำแกง เพราะว่า ถ้าเรื่องนี้ใครไปพูดได้ไงว่าใครไปพูดสนับสนุนก็มีปัญหาอยู่กันหลบๆซ่อนๆแบบนี้ ก็ไปขายหวยใต้ดินตามปกติเอาขึ้นบนดินไม่ได้ นะครับจะเป็นจะตายขึ้นมา ทั้งที่จริงเนี่ยครับมีรายได้เข้ารัฐเป็นหมื่นล้าน นะครับนั่นนะทำแป๊บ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 นี่นะ แต่ทำต่อไปเนี่ยครับเพราะว่าคนไทยนี่เลิกไม่ได้ ถ้าเลิกได้นี่นะครับสุดยอดประเสริฐศรี แต่ว่าเมื่อเขาเลิกไม่ได้แล้วเขาเลิกไม่ได้ก็ต้องมาจัดระบบ และเงินที่เขาและค่อยๆรณรงค์ค่อยทำความคิดกัน นะครับเป็นทุนการศึกษาเนี่ยนะครับคนพอมีความรู้มาก มีการประกอบอาชีพนู่นนี่นั่นนะครับช่วยไปบอกพ่อแม่ว่าเลิกเล่นหวยเถอะ มันก็จะได้คลี่คลายกันโดยอ้อมแต่เลิกโดยฉับพลันเนี่ยเลิกไม่ได้โลกแห่งความเป็นจริงก็เป็นแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่ผมยกตัวอย่างว่าหลักคิดหลายๆเรื่องนั้นควรที่จะหยิบยกขึ้นมาและจะได้นำไปใช้ประโยชน์เพราะเราเห็นได้อย่างชัดเจนว่านี่เสียโอกาสไปแท้ๆเลย มันไม่ใช่ว่าเวลานี้ใครจะคิดนโยบายใครคิดก็ได้ ถ้าเรามองกันอย่างนี้ว่า เอาเป็นว่าประเทศชาติได้ประโยชน์ไหม ป้องกันเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบดำเนินการเรียบร้อยประเทศชาติได้ประโยชน์ ประชาชนเนี่ยนะครับ เห็นชอบ ถ้าทำกันอย่างนี้เนี่ยนะครับ และตัดเอาว่าไอ้นี่เป็นเรื่องพรรคนี้เคยคิดนักการเมืองคนนี้เคยคิดไอ้นี่เนี่ยนะครับเคยอยู่ตรงกันข้ามเราเคยคิด เราตัดหน้าตาออก แล้วก็เอาเรื่องราวว่า อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์กับประเทศชาติแล้วก็มาจัดสารระบบ ผมเชื่อว่านะครับในแต่ละส่วนในแต่ละที่ในแต่ละทางนั้นมันมีข้อดีของมันอยู่ นะครับไม่มีใครแยกกันไปทุกอย่างและก็ไม่มีใครดีกันครบถ้วนเพียงแต่ว่าเราจะหยิบข้อดีข้อเสียนะครับมาปฏิบัติมาใช้กันอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นเรายังมีหลากหลายเรื่องราวของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะรื้อค้น นะครับและนำหยิบยกขึ้นมาแก้ไขปัญหาแค่เรื่องสังคมง่ายๆเนี่ยนะครับเรื่องการแก้ไขยาเสพปัญหายาเสพติดเนี่ย ซึ่งต้องยอมรับความเป็นจริงว่าณขนาดนี้เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า ถ้าผู้ต้องหานี่ครับเดินมา10 คน8 คนเนี่ยโดนคดียาเสพติดทั้งหมด ดังนั้น ทั้งการปราบปรามขั้นเด็ดขาด ทั้งการบำบัดนั้น รวมกระทั่งว่า ยาเสพติดเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างว่าเหมือนยาบ้าเนี่ยนะครับคนที่ถูกจับกุมเพราะเสพและก็บำบัดเนี่ย มันจะไม่มีอาการเสี้ยนยา เหมือนกับคนที่ติดเฮโรอีนผงขาวมอร์ฟีน ที่เราดูหนังเรื่องน้ำพุดูอะไรนี่นะครับ แต่ยาบ้ามันมีอยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้าไม่เจอเนี่ย เขาก็ไม่กลับมาเสพอีก แต่ว่าถ้าคนเคยเสพเนี่ยนะครับ ไปอยู่ในสังคมเดิม และก็ไปได้กลิ่นยาบ้าเนี่ยนะครับมันจะเกิดอาการเสี้ยนยาชนิดที่ฉี่เล็ดก็แล้วกัน คือความอยากมันถึงขนาดนั้นแต่ไม่มีไม่เป็นไร นะครับคือไม่มีถูกจับกุมคุมขังแล้วนะครับบำบัดแล้วร่างกายเป็นปกติแล้ว อยู่ได้เลิกได้ แต่ถ้าไปเจอเมื่อไหร่เนี่ย ความอยากกลับขึ้นมาทันที และพวกนี้จะไม่มีอาการแบบเสี้ยนยาแบบอะไรแบบยาเสพติดสมัยก่อนแบบฝิ่นแบบมอร์ฟีนแบบเฮโรอีนแบบผงขาว ผมเรียนกับท่านทั้งหลายว่า แล้วถามว่าในทางปฏิบัติเนี่ยไอ้พวกนี้จะเลิกได้ป่ะ มันจะเลิกได้ไงพอกลับมาสังคมก็อยู่ที่เดิมยาเสพติดก็อยู่ที่เดิม ดังนั้นเนี่ยนะครับการคิดอ่านอะไรหลากหลายอย่างนั้น ก็ต้องมารวบรวมกันว่าไอ้ที่เคยแก้สำเร็จนั้นแก้กันยังไง ไอ้ที่เคยมีปัญหาในมียังไง และจะได้บูรณาการกันว่าเอาจริงเอาจังนะเอาเวลาจำกัดทำให้มันเป็นรูปธรรมเสียนะครับนี่ก็เสนอเป็นเกร็ดกันเล็กๆนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านี้นะครับก็มีเรื่องชายชุดดำกับคุณถาวรเสนเนียมรวมกระทั่ง กับพรรคพวกทีนิวเนี่ยนะครับ พรรคพวกรุ่นพี่รามที่ผมนะครับสนธิยานชื่นไทยในธรรมก็คงจะได้พูดถึงกันบ้างหอมปากหอมคอนะครับในฐานะลูกพ่อขุนด้วยกันแต่ว่าจะวิพากษ์วิจารณ์กันในเรื่องของการทำหน้าที่ซึ่งแต่ละฝ่ายก็วิพากษ์ก็จะได้แสดงความเห็นที่กลับนะครับไม่มีปัญหาอะไรกันเรื่องของชายชุดดำคุณถาวรเสนเนียมก็เข้มข้นเหลือเกินนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในช่วงที่สองครับ พบกันในช่วงที่สองนะครับ เมื่อวานนี้คุณถาวรเสนเนียมนะครับตำแหน่งสุดท้ายคือหัวหน้ากาดของกปปสเนี่ยนะครับที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยในที่ชุมนุมของกปปส นะครับแต่ว่าอย่าไปสนใจว่าใครจะมีตำแหน่งอะไรสุดท้ายอะไรกัน ได้ออกมาสัมภาษณ์นะครับ และหนังสือพิมพ์ไทยรัฐในเว็บไซต์และก็ข่าวหนังสือพิมพ์ก็ได้ลงในวันนี้ว่าถาวรท้าจตุพร รู้แก่ใจชายชุดดำ ขอให้นายกใช้อำนาจล้างความชั่ว โดยนายถาวรเสนเนียมเนี่ยนะครับ กล่าวถึงกรณีที่ผมระบุพาดพิงให้พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรียก นายถาวรไปสอบฐานปกปิดซ่อนเร้นสถานที่ให้ชายชุดดำ4 คน ที่มาพบ ขอแลกเงินกับการเปิดเผยข้อมูลกองกำลังชุดดำว่า เป็นพฤติกรรม กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง ทั้งรู้ว่า ใครต้องการฆ่าปิดปากชายชุดดำที่ทำงานแล้วถูกหักหลัง เพราะนายจตุพรเองอยู่ในเหตุการณ์ปลุกปั่นมวลชนทั้งในปี 52 53 ถามว่าใครที่อมเงินที่สัญญาว่าจะให้กลุ่มกองกำลังชุดดำติดอาวุธในปี 52 53 แต่คงไม่กล้าเอ่ยปากเพราะกลัวสาวไปถึงนายใหญ่ เอาตอนนี้ก่อนนะครับ นายถาวรเสนเนียมเนี่ย จะต้องทบทวนความจำของตัวเองว่า ในขณะเกิดเหตุปี 2553 นั้น ตัวของนายถาวรเนี่ยอยู่ในครม.ชุดนั้นด้วย เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ตลอดปี 53 จนกระทั่งถึงปี 2554 ยุบสภาแล้วมีการจัดการการเลือกตั้ง ทำไมกระบวนการสืบสวนสอบสวนที่จะดำเนินการหาชายชุดดำทั้งที่ตัวเองมีอำนาจเต็ม ทำไมตัวเองจัดการไม่ได้ แต่ปรากฏว่า ตัวเองมาใช้วิธีการให้ข่าว หลังจากนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้มีการจับอ้างว่ามีการจับกุม ชายสี่หญิงหนึ่งนะครับหลบหนีอีกสอง ว่าเป็นชายชุดดำสังหารพันเอกร่มเกล้า ซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับอย่างที่ทุกคนทราบว่าเวลาทำแผนจริงๆแล้วและเวลาสั่งฟ้องนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีของพันเอกร่มเกล้าตูวะ แต่ถ้าว่านี้นะครับ นายถาวรเสนเนียมได้ใช้สถานการณ์นี้ ออกมาระบุว่า มีชายชุดดำ ซึ่งไม่ใช่ไอ้สี่คนนี้ที่มาทำแผนเนี่ย ได้เดินทางมาพบกับตน แล้วก็บอกว่าจะเปิดเผยสาวถึงเบื้องหลังทั้งหมด แลกนะครับกับเงิน5 ล้านบาท นะครับต่อมาเนี่ยนะครับก็พูดตัวเลขเลยไปถึง10 ล้านกันเสียด้วยซ้ำ ผมเองก็จึงประกาศท้านายถาวรว่า ถ้ามันเป็นจริงนะ ก็นำตัวมาแถลง และก็บอกนายถาวรในฐานะที่เป็นอัยการเก่า ว่ารู้ใช่ไหมว่าพยานที่ได้มาจากการจ้างวานเนี่ย ศาลก็ไม่รับฟัง แต่นั่นคือเรื่องการพิจารณาคดี แต่โดยข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อนายถาวรบอกว่ามีประจักษ์พยานเป็นชายชุดดำ ถ้าชายชุดดำตามในความหมายที่นายถาวรบอก ก็คือคนที่ไปปฏิบัติการนะครับสังหารเจ้าหน้าที่